เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็สู่ Kintsugi Channel อีกเช่นเคยเนาะและแล้ววันนี้ก็มาถึงทุกคนกับ deck ที่ทุกคนรอคอยครับ เพราะว่าวันนี้คินจะมาสอนจัดเด็ค Magic World สายโรคร้ายนั่นเองฮะกับ deck ที่ทุกคนขอกันมาบ่อยมาก บ่อยสุดๆนะครับ แทบจะทุก part ของวิดีโอเลยก็ว่าได้นะ ก็ทำให้แล้วนะครับ เพราะว่าคินไปรวมของมาแล้ว ซึ่ง Magic World โรคร้ายเนี่ยกับ deck ที่มีท่าสุด unique นะครับในการปิดเกม ซึ่งก็คือมหาเวทขั้นสูงสุด เวิลด์ แพนเดมิก นั่นเอง ซึ่งเป็นการมหาเวทที่มีความสามารถในการปิดแฟลกฝ่ายตรงข้ามทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถที่จะกระทำการใด ๆ ได้เลยเนาะเรียกได้ว่านอนป่วยตายนั่นแหละนะฮะนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการตัดเกมมากมายและการฟื้นพลังชีวิตที่โหดมากๆครับโรคร้ายเนี่ยเป็น deck ที่มีความสามารถในการเอาตัวรอดสูงนะครับแล้วก็ตัดเกมได้สูงด้วยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกเนาะเพราะเป็น deck ที่มีเงื่อนไขการชนะแบบพิเศษครับก็จะต้องมีท่าต่างๆมากมายนะครับซึ่งนอกจากนี้เนี่ยความเป็นเอกลักษณ์ของโรคร้ายอย่างนึงก็คือการ์ดต่างๆของ deck นี้นะครับมี reference มาจากชื่อนะครับแล้วก็สภาวะต่างๆของโรคระบาดในโลกจริงๆของเรานั่นเองเนาะซึ่งคิงก็จะอธิบายด้วยแต่อธิบาย deck list นะทุกคนจะได้มีความรู้ไปขิงกับเพื่อนๆได้นั่นเองนะนอกจากนี้เนี่ยยังได้ของเสริมเพิ่มเติมจากชุด SSP มันทำให้มันเก่งขึ้นมากๆอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็น deck ที่เท่นะครับมีเอกลักษณ์และก็ signature มากๆเลย deck หนึ่งเนาะใครที่ชอบ deck แนวนี้นะครับใครที่ชอบ Magic World ชอบโรคระบาดเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับไปดู list deck กันได้เลยเนาะ ก็นะครับอย่างที่คินบอกเมื่อกี้นะว่าในส่วนของ list deck เนี่ยนอกจากจะอธิบายกับ monster เวทมนต์ต่างๆ แล้วคิงก็จะอธิบายกับชื่อของพวกมันเนาะว่ามันมี reference ชื่อมาจากอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดหรือว่าเชื้อไวรัสอะไรอย่างนี้เนาะก็มาดูกันเลยนะครับเริ่มจากตัวหลักของเรากันก่อนนะฮะซึ่งก็คือ มหามนตราขี้เถ้าวินาศนะครับเอลชินัสนั่นเองนะก็เป็นใบตั้งเกมเนาะแต่ว่าไม่ใช่นะครับบัดดี้นะไม่ใช่บัดดี้เนาะก็ชื่อเอลชินัสเนี่ยมาจากเชื้อไวรัส Yersinia pestis เนาะซึ่งเป็นเชื้อที่ให้กำเนิดโรคกาฬโรคนั่นเองนะครับหรือ Black Death ที่ฆ่าคนตายเป็นเบือนะที่คนรู้จักกันดีเนาะ ก็เอชินัสนะครับร่างนี้มีความต้องการจ่าย2 gauge นะแล้วก็เอา top deck 1ใบเข้า soul มี skill เมื่อเข้าสนามนะครับ search item โรคร้ายจากกอง1ใบขึ้นมือเนาะก็เอา item ขึ้นมือได้เลยนะฮะแล้วก็มี skill บอกว่าเมื่อเราร่ายเวทมนต์โรคร้ายนะครับเราได้ heal 2 life แล้วก็นำเวทมนต์โรคร้าย1ใบจากช่อง drop แล้วเข้าสู่ soul item นั่นเองก็ turn ละครั้งนะครับ skill นี้เนาะก็จะไม่จำกัด turn เรา turn เขานะฮะก็เมื่อร่ายเวทได้ heal 2แล้วได้เพิ่ม soul 1นะครับมี double attack และ soulguard นั่นเองก็ติดไว้นะครับ4ใบ ไปถัดมาเนาะนี่เป็นร่างบัดดี้ของเราแล้วนะสำหรับมหามนตราเทพจักรกลนะครับ Chaos เอลชินัสนะก็เป็นใบตั้งเกมนั่นเองก็มีความต้องการจ่าย2 gauge ได้เข้า soul เช่นเคยเนาะมี skill นะครับเมื่อร่ายเวทนะฮะได้ชาร์จ1 gauge และ heal 1 life แล้วก็ยิงอีกฝ่าย1 life ด้วยนั่นเองครับเรียกได้ว่าทำ damage เสริมได้ด้วยและได้ gauge คืนอีกต่างหากนะนอกจากนี้มี skill Overkill นะครับทิ้งการ์ดจากมือเรา1ใบในระหว่าง main phase นะฮะ search เวทมนต์โรคร้ายจากกองครับ3ใบที่ชื่อไม่ซ้ำกันนะครับขึ้นมือเรานะฮะแล้วก็สับกองการ์ดนั่นเองก็ได้ได้ว่านะครับสามารถตั้งเกมได้ด้วยการ์ดใบเดียวเลยนะฮะ search โรคร้ายนะครับ3ใบ ซึ่งมันได้กำไรแน่นอนมาดิดมือหนึ่งเนาะ search ตั้ง3แน่มี skill penetrate และ soulguard นั่นเองก็ติดไว้3ใบครับเป็นบัดดี้ของเรา ไปถัดมานะครับการ์ดใหม่จากชุด SSP นั่นเองเนาะซึ่งก็คือมหามนตราขี้เถ้าวินาศเอลชินัส Re:b นั่นเองก็เป็นร่าง Re:b ของเอลชินิอัสนั่นเองนะมีข้อประกันจ่าย3 gauge แล้วโรคร้าย3ใบจาก drop เข้า soul นะครับที่เป็นการ์ดอะไรก็ได้นะโรคร้าย3ใบนะครับเข้า soul แล้วก็บอกว่านะครับหาก item บนสนามเรามีเวทมนต์โรคร้ายใน soul นะครับไซส์ของการ์ดนี้ลดลง3ไซส์นั่นเองก็สามารถลดไซส์ตัวเองให้เป็นไซส์0ได้นะครับสามารถยืนคู่กับเพื่อนๆที่เป็นไซส์3ได้เนาะแล้วก็นอกจากนี้นะครับเราสามารถร่ายเวทโรคร้ายจากใน soul ของเขาได้เหมือนอยู่บนมือเราเลยนะฮะแต่เวลาร่ายก็คือต้องจ่าย cost ตามปกตินะก็เอาง่ายๆคือตอนเขา call เนี่ยเขามี soul 3ใบใช่ไหมเหมือนเราได้เติมเวทเข้า soul อ่ะ3ใบเลยนะครับเหมือนได้เวทเพิ่มมา3ใบเลยมี overkill นะครับในระหว่าง turn ของเราจ่าย2 life เนาะเลือกโรคร้ายบนสนามเรา1ใบนะครับนำโรคร้ายที่เป็นเวทมนต์จากกอง3ใบเข้า soul การ์ดที่เลือกแล้วก็สับกองนั่นเองก็จะเพิ่ม soul ให้เขานะครับเพื่อจะเอาเวทที่อยากได้มาร่ายก็ได้หรือว่าจะเพิ่ม soul item ก็ได้เป็นการเล่นเกมเนาะมี skill triple attack และ soul guard นี่เองก็ติดไว้นะครับ3ใบ ไปถัดมาเนาะจะเริ่มเป็นพวกลูกกระจอกแล้วนะครับใบนี้นะครับผู้ใช้โรคมรณะเนลล่านะครับใบนี้คิดไม่แน่ใจว่า reference มาจากโรคอะไรแต่ดูจากชุดน่าจะเป็นไข้เลือดออกนะครับเพราะว่าเป็นลายขาวดำนั่นเองเนาะก็เนลล่านะครับมี skill นะครับบอกว่า counter active ครับแล้วการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบสามารถทิ้งโรคร้ายบนมือเรา1ใบเนาะทิ้ง rest การ์ดที่เลือกนะครับจากนั้นถ้าเกิดเรามีเวทมนต์โรคร้ายอยู่ใน soul item นะครับการ์ดที่เลือกไม่สามารถ stand ได้นั่นเอง skill นี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะก็สามารถทิ้งมือเนาะแล้วก็ tap การ์ดฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ห้ามลุกไปเลยได้นั่นเองเก่งมากใบนี้ใช้ในการเพิ่มเกมรับได้ดีมากๆติดไว้3ใบ ไม่ถัดมานะครับผมผู้ใช้โรคมรณะนะฮะเวลิเซล่าเนาะซึ่งเวลิเซล่าเนี่ยก็เป็นชื่อเชื้อของโรคนะครับอิสุอิสัยนั่นเองนะหรือ chicken pox ในภาษาอังกฤษเนาะก็เวลิเซล่านะมี skill ที่ชื่อว่า Venom Bubble นะครับมาเข้าสนาม ดูบนสุดจากกองการ์ดเรา3ใบนะครับนำเวทโรคร้ายจาก deck ขึ้นมือเนาะที่เราเปิดเมื่อกี้ขึ้นมือนะครับจากนั้นเอาการ์ดที่เหลือทิ้งลง drop นั่นเอง skill Venom Bubble ใช้ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นก็ลองมาเปิด3หาเวทหรือ item นะครับเก่งมากนะใบนี้นะครับก็ติดไว้3ใบ ใบถัดมาเนาะผู้ใช้โรคมรณะรูเบลัสนะครับอันนี้คินก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ref มาจากอะไรแต่ว่าน่าจะเป็นชื่อของเห็ดพิษชนิดหนึ่งหรือเปล่านะเดี๋ยวคินขึ้นรูปให้ดูนะครับเห็ดอันนี้มันชื่อรูเบลัสนะฮะก็มี skill ที่ชื่อว่า Eruptive Fever นะครับเมื่อการนี้เข้าสนามนะนำเวทมนต์โรคร้าย1ใบจากช่อง drop เข้าสู่ soul การ์ดบนสนามเรา1ใบนั่นเองก็ Eruptive Fever ครับใช้ได้แค่ turn ละ1ครั้งเท่านั้นก็สามารถเติม soul ให้เอลชินิอัสหรือ item ก็ได้เนาะก็ติดไว้2ใบครับใบนี้เอาไปช่วยเล่นเกม อันต่อมาจะเริ่มไม่ใช่โรคร้ายครับแต่เป็นสามัญที่สามารถใช้ได้กับทุก deck ของ Magic World เลยเริ่มจากนี่เลยครับ ศูนย์กลางจักรวาลเมริซูรีบีนั่นเองนะฮะก็เป็นเมริซูที่อยู่ในบล็อก SSP เนาะเมริซูรีบีนะครับมี cost การจ่าย2 gauge บอกว่านะครับถ้าเราเวทมนต์ในช่อง drop เนี่ยเขาจะลดลง2ไซส์เนาะก็สามารถยืมไปไซส์0ได้ครับไม่เบียดไซส์เกลชินัสนอกจากนี้มี skill ที่ชื่อว่าปาฏิหาริย์ไร้สิ้นสุดนะฮะเมื่อการที่เข้าสนามเนาะเปิดกองเรา5ใบนะครับนำเวทมนต์2ใบจากนั้นขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือเรียงไว้ใต้กองนั่นเอง skill ที่ชื่อว่าปาฏิหาริย์ไร้สิ้นสุดเนี่ยใช้ได้ turn ละ1ครั้งเท่านั้นต้องมี move และ double attack นะครับตัวเมดิซูเองสามารถลงมาช่วยหาของได้นะและไม่จำเป็นต้อง search เวทชื่อต่างด้วยครับเปิดเจอ5ใบเงี้ยเจอชื่อซ้ำก็หยิบขึ้นมือได้นะครับ2ใบเลยก็ติดไว้2ใบ แล้วก็เจ้าหมอนี้น่าจะแปลกปลอมไม่สวย deck แล้วฮะแต่เชื่อคินครับมาได้ใช้นะ ก็คือราชันปีศาจสองเขาแอสโมไดรีบีนั่นเองครับ ก็ที่ต้องใส่มาเนี่ยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเจอ Time Dragon โรคร้ายปิดแฟกไม่ได้ไง ก็ต้องใช้แอสโมไดในการลุมกระตืบไปเลยครับ มี cost ในการจ่าย2 gauge เนาะเป็น Omni Lord นะครับ แล้วก็บอกว่าหากเรามีการ์ดเซตในสนามเนี่ยตัวนี้จะลดลง3ไซส์เนาะก็จะยืนเป็นไซส์0ได้เลยครับถ้ามีการ์ดเซตนะซึ่งโรคร้ายไม่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บอกว่าไม่ออกสนามนะครับสามารถทิ้งมือ2ใบถ้าทิ้งนะครับการ์ดนี้จะอยู่ในสนามต่อได้นั่นเองก็ทิ้งมือนะครับการหลุดสนามได้ก็ทิ้ง2ใบนะก็แล้วแต่ตามสถานการณ์นะครับว่าคุ้มไหมมี skill penetrate double attack counter attack และ life link 2เองเนาะพร้อมกับ stat สุดโหดครับหน้า 50,000 หลัง 10,000 และ4 cri เลย ต่อไปก็จะเป็น item นะครับซึ่งก็เป็นการ์ดเล่นหลักของ deck นี้เนาะเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโรคระบาดต่างๆ ที่เราจะสามารถแพร่ใส่ไปตรงข้ามได้เลย ซึ่งก็คือ ตำราเพื่อการศึกษาแห่งความตายอนาโตมิคายนั่นเองฮะก็เป็นสมุดของโรคร้ายเนาะ item ใบเดียวของสายนี้นะครับมี cost ในการสวมใส่เป็นการจ่าย1 life มี skill active นะครับเลือกโรคร้าย1ใบจาก drop เนาะที่เป็นเวทมนต์นะครับ tap การ์ดใบนี้นะแล้วเอาการ์ดที่เลือกเข้า soul การ์ดนี้แล้วได้อยู่1 life นั่นเอง ก็สามารถเพิ่มการ์ดโรคร้ายจาก drop เข้า soul ได้เรื่อยๆเนาะพอครบ8ไปก็จะเข้าเงื่อนไขของ เวิลด์ แพนเดมิก นั่นเองฮะแล้วก็มี skill มาเริ่มต้นของเรานะครับถ้าเกิดเรามีการ์ดใน soul มัน3ใบขึ้นไปนะจะได้จั่วการ์ด1ใบนั่นเองก็ช่วยเพิ่มมือได้เนาะแต่ว่าก็ต้องรอนะครับสะสม soul ครบกำหนดของมันก่อนนะมี skill soul guard นะครับก็ติดไว้2ใบ ต่อไปจะเป็นส่วนของเวทมนต์นะครับซึ่งเวทมนต์ deck นี้เนี่ยเยอะเป็นตับมากๆนะก็ตามภาษา Magic World เนาะแต่ deck นี้คือเยอะมากเยอะจริงๆนะครับก็เริ่มจากการที่เราใส่ใบเดียวก่อนนะซึ่งก็คือเวทเซตนะครับวงแหวนมหาเวทแห่งเรเซรัวนะฮะก็ใบนี้เป็น โรคระบาดที่คิดไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาจากโรคไหนแต่ว่าคำว่าเรเซรัวเนี่ยแปลว่าท่าน้ำหรือแหล่งน้ำว่าจะหมายถึงการหลั่งไหลของโรคระบาดก็ได้นะครับเป็นการ์ดเซตนะครับบอกว่าเมื่อเราร่ายการเวทมนต์นะครับชาร์จ1 gauge นะฮะแล้วก็เลือกการ์ดในสนามไปตรงข้ามเนาะลบหน้าหลัง 2,000 และลบ1 cri นั่นเองก็ skill นี้ทำงาน turn ละครั้งนะแล้วก็เซตเรเซรัวได้แค่ใบเดียวเนาะหลักๆก็มาคืน gauge นั่นแหละแล้วก็ตัดเกมได้นิดหน่อยนะครับก็ติดไว้1ใบ ใบถัดมานะครับผม Complete Next นะฮะใบนี้ก็จะเป็นการ์ดของ Wisdom กับ Grimoire เนาะเป็นการ์ดที่ใช้ทั้ง Chaos และโรคร้ายเลยนะใบนี้เป็นเคาน์เตอร์นะ เมื่อไล่นะครับจุดนี้โรคร้ายและ Chaos ทุกใบนะครับไม่ถูกทำลายจาก skill การ์ดไม่ถูก rest เนาะแล้ว skill ไม่โดนใบนั่นเอง แล้วก็ power บวก10,000ด้วยนะครับเป็นการ buff stat ที่ดีมากๆเนาะทำให้พวกโรคร้ายตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการกันยิงกัน rest อีกด้วย นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีเอลชินิอัสหรือเกียร์ก็อตจะได้ส่วนหนึ่งใบด้วยนั่นเองฮะ Complete Next ไล่ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเนาะหลักๆก็เอาไว้ไล่เพื่อเปลี่ยนมือแล้วก็ถมการ์ดเวทโรคร้ายลง drop อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถใช้ในการเพิ่มโจมตีเพื่อเคลียร์บอร์ดได้ด้วยก็ติดไว้1ใบ โอเคต่อไปนะครับก็มาที่เวทนะครับ3,000ประจำ Magic World เนาะที่น่าจะใส่กันทุก deck นะซึ่งก็คือ Nice One นั่นเองครับก็ง่ายๆเลยจ่าย1 gauge นะครับจั่ว2 once per turn นั่นเองก็ใช้ง่ายขนาดนี้ก็ใส่4ไปเลยเนาะเพราะว่ายังไงไว้ได้กำไรครับไล่จ่าย1 gauge จั่ว2นะฮะง่ายๆเลยนะ ไปถัดมาเนาะเป็นเวทสำหรับเติม gauge เติม life ของโรคร้ายที่ดีมากๆนะครับซึ่งก็คือ Mycotoxin นั่นเองซึ่ง Mycotoxin เนี่ยก็จะเป็นชื่อสารพิษนะครับที่มาจากเชื้อรานั่นเองจากพวกเห็ดพวกอะไรพวกนี้นะก็ร่ายได้เมื่อมีโรคร้ายในสนามเท่านั้นนะครับชาร์จ2 gauge heal 2 life นั่นเองเนาะแล้วก็ไม่ once per turn ด้วยนะครับมี skill ชาร์จ gauge กับเพิ่ม life ด้วยนอกจากนี้มี skill บอกว่าถ้าเกิดการ์ดนี้อยู่ใน soul ของโรคร้ายนะครับการ์ดนี้ไม่สามารถถูกถอดออกจาก soul ความสามารถการ์ดได้นะคือตัวเขาเองไม่โดนถอดนะครับนอกจากนี้ โรคร้ายที่มีการ์ดนี้ใน soul เนี่ยไม่ถูกยกเลิกความสามารถอีกด้วยนะครับ แล้วก็ตัวมันเองก็ไม่ถูกยกเลิกด้วยเช่นกันนะฮะ คือกันตัวเองโดนไหม้จากใน soul ไว้พอยังกันการ์ดที่มีใน soul โดนไหม้อีกต่างหากเนาะแถมไม่โดนถอดอีกนะครับ ก็ติดไว้4ใบเลยนะใบนี้เติม resource กับเติม life ดีมากๆ ไปถัดมานะครับ มหาเวท Diagnosis เนาะซึ่งคำว่า Diagnosis เนี่ยหมายถึงการวินิจฉัยโรคนั่นเองฮะ Diagnosis นะครับมี cost เป็นการจ่าย1 gauge เนาะ search นะครับ monster หรือไอเทมของโรคร้ายจากกองหนึ่งใบขึ้นมือ เราไล่ Diagnosis ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นนะฮะก็เอาไว้หาของนั่นแหละเนาะก็ติดไว้4ใบ ใบถัดมานะครับ มหาเวท Solution AT นะฮะใบนี้ไม่ได้ ref มาจากโรคอะไรเนาะ Solution AT นะครับบอกว่าในระหว่างการโจมตีฝ่ายตรงข้ามนะครับร่ายการนี้เมื่อเรามีไอเทมโรคร้ายบนสนามเท่านั้นนะก็เป็นใบกันนั่นแหละเนาะยกเลิกการโจมตีนะครับจากนั้นนำการนี้เข้าสู่ไอเทมโรคร้ายของเรานะฮะเข้าสู่ soul แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยถ้าไอเทมโรคร้ายเรามี soul 3ใบขึ้นไปนะครับจะได้จั่ว1ใบนั่นเองก็เป็นการกันแล้วก็เอาเข้า soul ได้นะครับเติม soul แล้วก็เติมมือได้อีกด้วยนะแล้วก็ตอนเราเอาเข้า soul เนี่ยมันนับตัวเขาเองด้วยนะครับคือสมมติเรามี2 soul กันปุ๊บไปในเข้า soul เนี่ยเป็นใบที่3ก็จะได้จั่วอยู่ดีเนาะนอกจากนี้มี skill บอกว่าเมื่อเริ่มต้น turn ของเรานะครับถ้าเกิดการอยู่ใน soul ของโรคร้ายนะยิงฝ่าย1 life ได้ด้วย ก็ใช้ในการยิงต่อที่ฝ่ายเจ็บเล่นได้นะถ้ามี4ใบก็ยิง4 life ได้เลยนะอย่าดูถูกมันเชียวนะครับก็ติดไว้4ใบเลย ไม่ถัดมาถ้าเป็น promo เนาะสำหรับนะครับ Infector Unit นะฮะใบนี้มี skill บอกว่าเลือกการ์ดในสนามของเรานะครับจะจบ turn นี้การที่เลือกมาถูกทำลายจากความสามารถการ์ดนั่นเองนะแล้วก็จากนั้นเอาการ์ดนี้เข้าสู่ soul ไอเทมของเราได้ด้วยนะครับก็ได้ปุ๊บจิ้มการ์ดหนึ่งใบไม่โดนยิงนะครับทั้ง turn เลยแล้วก็เอาเข้าสู่ไอเทมได้นะแล้วก็มี skill บอกว่าเมื่อเริ่มต้น turn ของเราหากการ์ดที่อยู่ใน soul ของโรคร้ายครับสามารถนำโรคร้ายจาก drop หนึ่งใบเข้า gauge เราได้เองก็ใช้ในการนะครับ recycle drop zone ไปเข้า gauge ได้เองเนาะเพราะว่า deck นี้เนี่ยโอกาส deck out ค่อนข้างสูงเพราะมันฟาร์มนานมากฮะดังนั้นการใช้ gauge จาก drop เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกในการป้องกัน deck out ที่ดีมากๆเนาะก็ติดไว้3ใบ ไม่ถัดมานะครับ Enigma Virus นะฮะก็เป็นการที่ใช้ในการแก้ทางแบบ deck ที่มีการ call นอก phase อะดีมากๆนะใบนี้ มี skill นะครับเคาน์เตอร์จะจบ turn หากเราสวมใส่ไอเทมโรคร้ายอยู่อีกฝ่ายไม่สามารถ call monster จากความสามารถการ์ดได้นะครับคือ call จาก text เนี่ยห้ามเลยนะครับทั้ง turn ไม่ว่าจะเป็น turn เราหรือ turn เขาถ้าเกิดเราไล่ปุ๊บให้ฝ่ายเล่นจากการ call จาก text ทั้ง turn เลยไม่ว่าจะเป็นทัพสวรรค์นะฮะกาก้าอะไรพวกนี้โดนตายหมดนะครับ มี skill บอกว่านะครับหากการ์ดอยู่ใน soul ของโรคร้ายเนี่ยไม่ถูกนำลง drop zone ด้วยนะครับก็ตัวเขาเองที่อยู่ใน soul การโรคร้ายจะโดนถอดไม่ได้ด้วยนะฮะนอกจากนี้เนี่ยบอกว่าเมื่อการ์ดใน soul ของโรคร้ายบนสนามถูกนำลงช่อง drop นะครับจาก skill การ์ดฝ่ายตรงข้ามถ้าการ์ดอยู่ใน soul ของโรคร้ายนะครับจะยิงอีกฝ่าย1 life ได้ต่อ1ใบนะฮะสมมุติว่ามีเขาใน soul 3ใบแล้วก็มีการ์ดของโรคร้ายอื่นถูกถอดเนี่ยจาก skill ฝ่ายตรงข้ามจะยิง3 life เลยนะครับคือแรงมากใบนี้ใช้ในการต่อได้ด้วย คือใช้ในการขู่ถ้าอีกฝ่ายถอด soul เลยอีกฝ่ายก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ยก็ติดไว้3ใบแล้วหลักมาตัดเกม ไปถัดมานะครับโรคระบาด Outbreak นะฮะก็เป็นระยะที่โรคมันแพร่ออกไปนั่นเองเนาะ Outbreak นะครับบอกว่าเมื่อไรนะครับนำโรคร้ายหนึ่งใบจาก drop ที่เป็น monster หรือไอเทมนะครับขึ้นมือนอกจากนี้ถ้าเกิดไอเทมเรามี soul นะครับที่เป็นโรคร้ายนะฮะจะได้ชาร์จ1 gauge และได้ heal 1 life ด้วยนั่นเองใบนี้ก็ค่อนข้างดีมากๆเนาะนอกจากได้ขุดแล้วถ้าเกิดไอเทมมี soul จะได้ชาร์จ heal อีกด้วยนะครับก็ติดไว้3ใบ ใบถัดมานะครับ narcolepsy นะฮะหรือภาษาไทยเรียกว่าโรคลมหลับนี่เองเนาะก็เป็นโรคที่อันตรายมากนะครับสำหรับคนที่เพลียนะครับนอนไม่พอนั่นเองก็หากเรานะครับสวมใส่ item โรคร้ายนะฮะแล้วก็มี soul นะครับ6ใบขึ้นไปเนาะที่มี soul เป็นโรคร้ายด้วยนะ6ใบขึ้นไปนะครับ เราจะไม่ต้องจ่าย gauge นะครับเวลาเราร่ายการ์ดนี้นี่เองเพราะการ์ดนี้ค่อนข้างแรงมากก็จ่าย3 gauge นะครับทิ้งมือ1นะครับ rest monster กับ item ทั้งหมดในสนามฝ่ายตรงข้ามเนาะคือ rest หมดบอร์ดเลยนะครับเรียกได้ว่าพาง่วงกันทั้งสนามเลยนะก็คือหลักๆอ่ะมันเราจะใช้ได้ต่อเมื่อแบบ gauge เราล้นๆหรือว่า item เรามี soul มากพออยู่แล้วเนาะเพราะว่า deck นี้ค่อนข้างจะเติม soul item ไวนะครับก็ติดไว้3ใบเลยเอาไว้เอาตัวรอด ไปทางใบฟาร์มนะครับซึ่งก็คือมหาเวท GS Learning นะครับหรือว่าจริงๆชื่อเต็มมันชื่อ Godspeed Learning อะนะก็ร่ายได้ไม่มีโรคร้ายในสนามนะครับเมื่อร่ายนะฮะชาร์จจั่วเนาะจากนั้นถ้าเกิด item ที่เราสวมใส่เนี่ยมีเวทมนต์โรคร้ายใน soul 2ใบขึ้นไปครับจะได้ heal อีก2 life นั่นเองก็ชาร์จใน gauge จั่ว1นะครับแล้วก็ heal 2นั่นเองเนาะร่ายได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะก็เติม resource ได้ทุกอย่างเลยทั้งมือทั้ง gauge ทั้งเลือดนะครับก็ติดไว้3ใบ ไม่ถัดมาเนาะสามัญประจำ Magic World ใบหนึ่งสำหรับการบรรยายของเซฟิรอสนะครับก็เป็นการ์ดที่ใช้ในการเร่งการฟาร์มเองก็ร่ายได้ไม่ทีเราร่ายเวทเท่านั้นนะฮะก็เคาน์เตอร์นะครับเปิด2ใบบนสุดกองการ์ดเรานำ1ใบขึ้นมือแล้วก็เอาที่เหลือไว้เข้า gauge นั่นเองก็เปิด2 หยิบ1 1ใบเข้า gauge เนาะก็เก่งมากๆนะครับใบนี้ติดไว้3ใบ ไปถัดมานะครับสำหรับ ใบนี้นะฮะมหาเวท incubation period เนาะซึ่งคำว่า incubation period เนี่ยก็คือระยะฟักตัวของเชื้อนั่นเองครับผม เป็นเวทมนต์ที่ร่ายไม่มี cost ครับเมื่อร่ายเลือกการ์ดบนสนามเรานะครับดูกองเรา2ใบนะฮะเอาโรคร้ายที่เป็นเวทมนต์นะครับไม่เกิน2ใบเข้า soul การ์ดที่เลือกเนาะแล้วก็เอาการ์ดที่เหลือลงช่อง drop นะครับร่าย incubation period ได้แค่ turn ละครั้งนั้นแล้วหลักก็เอามาช่วยเติม soul item นะครับหรือว่าเติม soul ให้เอชิเนียสก็ได้เนาะก็ติดไว้2ใบนะครับใบนี้ ไม่ถัดมานะครับไม่ใช่เวทโรคร้ายแล้วนะครับเป็นเวทเซตนะครับของกาก้ามหาเวทวงแหวนแห่งมังกรเทพนั่นเองก็เป็นการ์ดเซต3มัน Magic World ที่ดีมากเนาะก็มี skill แรกบอกว่าเผามังกรเทพทุกใบนะครับเผาหน้าหลังบวก1,000ซึ่งเราไม่ได้ใช้นะฮะ เราใช้ skill ข้างล่างเนาะบอกว่าเมื่อเริ่มต้น turn คู่แข่งนะครับเลือกเวทมนต์นะครับจาก drop เรา1ใบทิ้งมือของเรา1ใบแล้วก็นำการ์ดที่เลือกขึ้นมือนั่นเองก็ทุกครั้งที่เริ่ม turn ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเราสามารถที่จะรีไซเคิลเวทที่เราอยากได้กลับมาใช้ได้เรื่อยๆเลยนั่นเองเนาะแล้วก็เซตได้แค่ใบเดียวนะครับใบนี้ก็ติดไว้2ใบ ไม่ถัดมานะครับสำหรับ Holy Magic นั่นเองก็เป็นการ์ดสามัญ Magic World อีกใบหนึ่งเนาะที่ใส่ทุก deck เช่นกันนะครับใบนี้ Holy Magic เนี่ยไม่มี cost นะครับก็เมื่อร่ายนะครับนำเวทมนต์3ใบหรือมากกว่าจาก drop ที่ชื่อต่างกันนะครับกลับเข้ากองการ์ดนะครับถ้าเกิดเราเก็บ3ใบขึ้นไปนะฮะชาร์จ2 gauge นะครับ heal 2 life ถ้าเกิดเก็บ6ใบขึ้นไปได้จั่ว2ใบเนาะแล้วก็ถ้าเกิดนะครับเก็บ9ใบขึ้นไปจะยิงฝ่าย3 life นั่นเองก็ Holy Magic ร่ายได้แค่ turn ละ1ครั้งเท่านั้นก็เป็นการวนกองครับกัน deck เอาได้พอยใน resource เพิ่มอีกว่าจะเป็นทั้ง gauge ทั้งมือทั้ง life นะครับคือเพิ่มเยอะมากแล้วก็ยังมียิง damage ฝ่ายตรงข้ามอีกด้วยนะใช้ไปเกมได้ก็ยังได้ครับก็ติดไว้2ใบเลย ไม่ถัดมาเนาะ Infection Hazard นะครับก็เป็นเวทเซตของโรคร้ายใบนี้นะครับบอกว่าเมื่อเวทมนต์โรคร้ายทุกใบที่โดนไล่ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ครับก็คือการ์ดเวทมนต์โรคร้ายทุกใบไม่โดนตัดเวทนั่นเองคือดีมากแปะปุ๊บทั้งเกมเนี่ยถ้าเขายังอยู่โรคร้ายไม่โดนตัดเลยนะครับคือโหดมากนะสำหรับ deck ที่ มีเวทที่ต้องใช้แบบเพื่อปิดเกมอย่างเงี้ยการมีการตัดเวทคือดีมากเนาะนอกจากนี้เนี่ยบอกว่าเมื่อเราไล่เวทมนต์โรคร้ายนะครับเลือกการ์ด monster หรือ item ของเรา1ใบ แล้วก็โม่กองเรานะครับ1ใบจากนั้นถ้าเกิดการ์ดที่โม่เนี่ยเป็นการ์ดเวทมนต์โรคร้ายนะครับจะได้เอาเข้า soul การ์ดนั้นเองเนาะ skill นี้ใช้ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นก็ใบนี้ใช้กี่ใบก็ได้นะครับก็คือเมื่อเราไล่เวทเนี่ยจิ้มการ์ด1ใบบนสนามเรานะครับโม่กองถ้าเกิดเป็นเวทโรคร้ายก็เข้า soul นั่นเองเนาะถือว่าดีมากๆนะใบนี้ก็ติดไว้2ใบนะครับผมแล้วก็มาอยู่ที่เวทใบสุดท้ายของเรานะฮะซึ่งเป็นการ์ดสุดโหดนะครับเป็นเวทที่มีผลแรงที่สุดในเกมแล้วก็ว่าได้สำหรับมหาเวทขั้นสูงสุด เวิลด์ แพนเดมิก นั่นเองนะซึ่งก็คือสถานการณ์ที่โรคระบาดนะครับแพร่กระจายไปทั่วโลกนั่นเองนะก็เป็นมหาเวทนะครับขั้นสูงสุดตามที่เชื่อนบอกจริงๆเนาะเพราะผลของมันแรงมากครับเงื่อนไขการร่ายมหาโหดนะฮะซึ่งก็คือร่ายได้เมื่อเรามีโรคร้ายใน soul สมุดนะครับ8ใบขึ้นไปเท่านั้นนะคือ item ต้องมี soul 8ใบนั่นแหละเนาะ จ่าย6 gauge นะครับ cost แพงมากๆอีกต่างหากนะฮะแต่ผลที่ได้ก็คือคว่ำ flag ของฝ่ายตรงข้ามลงนั่นเองครับซึ่งเมื่อ flag ถูกคว่ำเนี่ยการ์ดทุกใบที่ระบุใช้ใน flag นั้นๆได้จะใช้งานไม่ได้ครับแล้วก็การ์ดที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะถูกลาก drop ทั้งหมดเนาะถ้าเกิดใช้งานไม่ได้แล้วนะครับก็คือสมมติว่าคินคว่ำ flag Dragon World เนี่ยการ์ด generic กับ Dragon World คือใช้ไม่ได้เลยครับการ์ดที่จะใช้ได้แต่เมื่อโดนปิด flag เนี่ยจะมีแค่การ์ดที่ระบุว่าใช้งานได้ทุก flag เท่านั้นนะพวกออมนิลอร์ดดราก้อนอะไรพวกนี้เนาะซึ่งมันแรงมากๆครับแทบจะชนะทันทีเมื่อร่ายว่าอีกฝ่ายเล่นอะไรไม่ได้เลยนั่นเองก็ติดไว้2ใบครับเป็นท่าเผด็จศึกของเรา ก็หมดแล้วนะครับในส่วนของ list deck นี่เนาะจะเห็นว่าเวทมนต์เยอะมากนะครับแล้วก็มีชื่อครับโรคระบาดกับสภาวะต่างๆน่าสนใจอยู่เยอะเลยเนาะถ้าเกิดจำได้ไปเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยโกเก๋แน่นอนครับแต่ว่าแน่นอนว่า deck เยอะขนาดนี้นะครับ combo ต้องยืดยาวแน่นอนนะคินจะให้ดูท่ารำ basic แล้วกันว่า setup แบบไหนเราจะได้แบบเล่นอย่างยั่งยืนนั่นเองซึ่งอยู่ในส่วน combo ต่อจากนี้เองครับไปดูกันเลย ก็มาแล้วสอง combo เด็คนี้จริงๆเป็นที่มีท่า setup ที่ง่ายมากครับคือจั่วบัดดี้ขึ้นเนี่ยเป็น one card setup ได้เลยนะเพราะว่าคิวเขาดีมากๆเนาะคือจะเป็นบัดดี้ของเราหรือเป็นเอลชินัสรีบีก็ได้แต่หลักคินแนะนำเป็นบัดดี้มากกว่าเพราะว่ามันได้ gauge คืนตอนเราไล่เวทแล้วก็ที่สำคัญคือคอมันถูกกว่าด้วยนั่นเองก็ไปดูกันเลยนะครับ จั่ว6นะชาร์จ2จุดประสงค์หลักของการเล่น deck นี้ก็คือนะครับทำให้ soul ของโรคร้ายนะฮะให้ครบนะ8ใบ เพื่อที่จะทำ text เวิลด์ แพนเดมิกนั่นเองเนาะพอเรา เวิลด์ แพนเดมิกได้ปุ๊บอีกฝั่งก็จะเล่นไม่ได้ตามนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดแบบจังหวะที่ตีตายได้ก็ตีให้ตายได้ก็ดีนะมาดูกันเลยเนาะ draw อันนี้ยังไม่ใช้ครับ charge and draw ก็เริ่มจากการ call บัดดี้ของเราก่อนเลยครับเอลชินัสรี ร่างมหามนตาขี้เท่าวินาศนั่นเองนะเอ้ยร่าง มหามนตาเทพจักรกลนะครับฟึบ จากนั้นเนาะไม่ต้องรีรออะไรครับ overkill เลยนะฮะก็เมื่อ overkill นะครับก็ทิ้งมือนะฮะ search เวทโรคร้ายนะครับ3ใบที่ชื่อต่างกันขึ้นมือเรานั่นเอง ซึ่งพิจารณาเอาเลยว่าอีกฝ่ายเป็น deck แบบไหนถ้าเกิดอีกฝ่ายเป็น deck ที่มีการ call จาก text เยอะเนี่ยอาจจะเป็นการหยิบอินิมาไวรัสก็ได้นะครับแต่ว่าสมมติว่าเราไม่เจอเงี้ยเราก็จะ มีการ์ด search หลักๆก็จะเป็นใบชาร์จจั่วนะครับเวทเซตเลเซอรัวแล้วก็ใบขุดใบชาร์จเกียร์อะไรแบบนี้นะ ก็นะครับไปชาร์จจั่วนะฮะ เรเซอร์รัวนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นใบชาร์จ gauge ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราชอบนะหรือจะเป็นโล่อย่าง Solution AT ก็ได้ครับ แล้วแต่เราเลยนะคินเอาโล่แล้วกันเนาะ ก็ตามนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บสับนะครับเนี่ยได้มือ3ใบแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็เริ่มจากการแปะนี่ก่อนนะฮะ ห้ามเล่นพลาดนะครับ ตรงนี้ไม่งั้น gauge อาจจะไม่พอเนาะ ก็แปะนะครับเรเซอร์รัวเทคเอชินัสขึ้นนะครับ ชาร์จ1 gauge และ heal เรา1 life และ heal ไฟ1 life นั่นเอง จากนั้นนะครับเราจะทำการนะฮะร่ายใบ search เนาะ คือถ้าเกิดเราไม่มีใบ search เนี่ยเราก็ search ใบ search ได้นะครับ กดใบ search นะจ่าย1 gauge ปุ๊บ search นะครับ เอลชินัสร่างมหามนตราขี้เท่าวินาศก็คือร่าง search item นั่นแหละเนาะ ฉะนั้น skill เวสเซก็จะขึ้นนะครับ เราจะได้เพิ่มอีก1 gauge นั่นเอง ก็จะมี gauge พอนะครับในการ call เอลชินัสนั่นเองนะ ปุ๊บ ก็2 gauge นะครับ call เอลชินัสออกมา top deck หนึ่งใบเข้า soul แล้วก็ skill เขามาเข้าสนามครับ search item โรคร้ายแล้วเจ้าสมุด Anatomy ค่ายของเราขึ้นมือนะครับ search มาเลย แล้วก็สวมสมุดเลยครับ1 life นะ ปึ๊บจากนั้นกด skill สมุดก่อนครับ tap เอาการ์ดโรคร้ายจาก drop เข้า soul เพื่อ heal 1 life เนาะซึ่งถ้าเป็นไปได้ก็จะเป็นพวกการ์ดที่มี text ใน soul นะครับหลักๆคิดน่าเป็นใบนี้กับ Mycotoxin อะไรพวกนี้นะก็อันนี้เข้า soul ครับ heal 1 life จากนั้นเนาะก็ได้นะครับใบชาร์จ gauge ของเรานะฮะ ปุ๊บ ชาร์จ2 heal 2นะครับ จากนั้น skill ชาร์จก็จะขึ้นเนาะ บอกว่าเมื่อเราไล่เวทโรคร้าย heal 2แล้วเวทโรคร้ายหนึ่งใบจะ drop เข้า soul item เราใช่ไหมก็เอานี้เข้า soul เลยครับเป็นการกันใบให้เราเนาะ จากนั้นนะพอเรามี soul item 2ใบเนี่ยเราก็ต่อด้วยใบนี้นะครับก็ Speed Learning นะก็จะได้ชาร์จ1 gauge นะครับจั่ว1ใบแล้วก็ heal 2 life นั่นเอง life ก็จะเพิ่มขึ้นอีกเนาะแล้วถ้ามี Night One อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ก็คินจะแปะใบนี้ไว้นะฮะ Latent Infection นะครับเอ้ยไม่ใช่ Latent Infection Infection Hazard นะฮะก็ไล่ใบจั่วนะครับ Night One จั่ว2ใบ ปึ๊บ ปึ๊บจากนั้น skill ของเวทนี้ก็จะขึ้นนะครับ ชี้เป็นสมุดไปเลยโม่กองนะ ถ้าเป็นเวทโรคร้ายก็เข้า soul เนาะคอมพิวเน็กเป็นเวทโรคร้ายนะครับก็เข้า soul ได้ นี่ที่เธอแรกก็จะมี soul 3ใบแล้วใช่ไหมเนี่ยเติมเร็วมากครับ แล้วก็ต่อด้วยเซฟิรอสเลยก็ได้ครับเปิด2นะครับหยิบ1ใบขึ้นมือ ก็เอาใบกันครับเอาตัวรอดเนาะ Solution AT ได้1 gauge ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าไปขุดก็ไล่ได้เลยครับคิงก็จะขุดเอลชินัสรีบีขึ้นมานะฮะช่วยในการรีไซเคิลการ์ดเวทนั่นเอง ก็จะได้ชาร์จ heal ด้วยเพราะที่มันมี soul นะครับ ปุ๊บ ก็ call เลยครับเอลชินัสรีบีนะ3 gauge เนาะเอาเวทโรคร้ายจะ drop 3ใบเข้า soul นะครับคิงก็จะเอาเป็นใบเลสนะครับนาโกเรปซี่นะ แล้วก็นะครับเป็นใบชาร์จจั่วใบขุดอะไรก็ว่าไปเนาะเอามาช่วยรีไซเคิลนะครับหรือจะเป็น Incubation Period ที่เราไม่เคยใช้ก็ได้นะแล้วแต่ ก็ตอนนี้ก็เป็นคิดจะเป็นใบเรสนะครับแล้วก็ ไปขุดอะไรอย่างนี้นะเข้า soul ไปเลย ปึ๊บ ไม่ต้องกลัว gauge ไม่พอเพราะ turn หน้าเราไล่เวทเราได้ gauge เพิ่มจาก skill ของเวทเซตอยู่แล้วนะครับ ก็ไล่เลยครับ Incubation Period นะคิงก็จะชี้เป็น item เนาะโม่กองนะครับหาเวทโรคร้ายเข้า soul ไม่ได้ไม่เป็นไรครับนี่ก็ได้เข้า soul ไปนะครับ ก็ประกาศ battle phase ครับแล้วก็ตีสกิดสกิดเข้าไปแหละ2คีนะครับเพราะจริงๆจุดประสงค์หลักของเราเนี่ยไม่ใช่การตีอยู่แล้วเนาะเราก็จะเล่นเพื่อจะทำให้แบบโรคร้ายครับใน soul ครบนั่นเองเขาว่าเขา turn ฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมก็รออีกฝ่ายเล่นไปเลยครับตีตีตีมาแล้วก็ป่าใบกันเนาะเข้า soul จั่วนะครับ ปุ๊บ นี่ก็จะขึ้นเทคนะครับก็ชี้ item เรานะโม่กองนะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะแล้วก็นี่ก็จะขึ้นเทคนะครับเอาโรคร้ายจะ drop เข้า soul heal 2นะฮะ ปุ๊บนะครับแล้วก็นี่ก็จะขึ้นเทคเนาะชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็ลดคีย์ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับ ก็ทำอย่างเงี้ยครับกันเอาตัวรอดไปเรื่อยเพราะ deck นี้มัน heal เลือดเยอะนะครับมันจะ heal ทีละ2ทีละ1ทีละ2ทีละ1ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย soul จากเอชินัสก็สามารถไล่ได้นะครับถ้าเกิดมีใบกันอะไรอย่างงี้เนาะ ก็อาจจะมีกลางโตกลางแตกอะไรก็ช่างมันนะครับว่ากันไปนะหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้า turn เราอีกรอบหนึ่งการ์ดต่างๆของใน soul เราก็จะออก text เนาะไม่ว่าจะเป็นนะครับ Solution AT 3ใบนะยิงฝ่าย1 life 3รอบอะไรแบบนี้นะครับการนี้ก็จะเป็นการเอาแบบโรคร้ายจะ drop เข้า gauge ได้ใช่ไหมก็ได้ gauge เพิ่มด้วยนะครับแล้วก็สมุดจะได้จั่วเพิ่มอีก1ใบ ก็พยายามทำให้โรคร้ายใน soul ครบ8ให้ไวที่สุดนะเพื่อจะไล่ เวิลด์ แพนเดมิก นั่นเอง ก็จั่วๆไปนะครับ ก็นับ soul ตอนนี้นะครับมี2 4 6 7ใบแล้ว tap ครั้งสุดท้ายนะก็ครบ7ใบ8ใบแล้วนะครับก็พยายามหา gauge มาไล่ เวิลด์ แพนเดมิก แค่นั้นเลยนะฮะ ก็อาจจะไล่ God Speed ครับชาร์จ heal จั่วนะฮะ skill เวสก็จะขึ้นเนาะ ก็จะได้นะครับชาร์จ1 gauge ด้วยแล้วก็หลังจากที่ soul item เราครบ8แล้วเนี่ยแล้วเรามีโอชินัสร่างรีบีอยู่บนสนามไอเวสเซตใบนี้นะพี่แนะนำให้ชี้เอชินัสเนาะเผื่อเราเจอเวทก็จะได้เอาเข้า soul ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เวทโรคร้ายก็ไม่ได้นะ ทีนี้ก็ได้เวลาลำหา gauge ใช่ไหมก็ Holy Magic นะครับ เก็บให้ครบ6ชื่อนะฮะ4 5 6นะครับจริงเก็บเกินก็ได้นะแต่ว่าพยายามเก็บ เวิลด์ แพนเดมิก ในช่อง drop ไว้นะครับเพราะเราจะได้ โอ้ยขุดนั่นเองเนาะ ก็ถ้าเกิดมี9ก็เก็บ9ได้ครับตอนนี้6ชื่อแล้วใช่ไหม อันนี้ซ้ำนะครับอันนี้6ชื่อละนะฮะก็เก็บ6ก่อนเนาะชาร์จ2 heal 2นะครับ แล้วก็จั่ว2นั่นเอง gauge เราก็จะพอเล่นแล้วนะฮะตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บ ก็6 gauge นะครับ เวิลด์ แพนเดมิก เลยก็ได้คือถ้าเกิดเราไม่จั่วไม่ได้เงี้ยเราสามารถ call ชินะตัวนี้เพื่อเอา เวิลด์ แพนเดมิก จะ drop เข้า soul เขาเพื่อไล่ก็ได้นะครับแต่ถ้ามีจากมือก็ไล่จากมือได้เลยนะก็จ่าย6 gauge นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บมหาเวทขั้นสูงสุด เวิลด์ แพนเดมิก นะฮะพอไล่ปุ๊บแฟลตอีกฝ่ายที่ถูกคว่ำลงนะครับแบบนี้เลย ปึ๊บ หลังจากนั้นการ์ดภาษาบรรทัดจะค่อยๆหลุดล่วงไปทีละใบนะครับและอีกฝ่ายก็เป็นได้แค่กระสอบทรายให้เราตีจนตายนั่นเองนะเพราะอีกฝ่ายขยับตัวไม่ได้ครับถ้าไม่ใช่การ์ดพวกออมนิลอดนะก็คือเล่นไม่ได้เลยนะฮะก็ประมาณนี้ส่วน combo ของ deck โรคร้ายนะคือมันจะค่อนข้างยาวนิดนึงเพราะว่ามันต้องไหลตามเกมนะครับแล้วก็พยายามเอาตัวรอดให้ได้ดีที่สุดเพราะ deck นี้มันเป็น deck ที่ anti แล้วก็เป็น deck มะเร็งนั่นเองนะข้อดีหลักๆของ deck นี้คือมันสามารถวนทรัพยากรได้ง่ายมากๆถ้าเกิดอีกฝ่ายตีเราไม่ตาย resource เรากลับมาเพิ่มเรื่อยๆแน่นอนครับผมก็ประมาณนี้ในส่วนของ combo นั่นเองนะ ก็จบไปแล้วสำหรับ deck โรคร้ายของคินเองนะก็อย่างที่เห็นไปนะว่าเป็น deck ที่แบบมีความสามารถในการเอาตัวรอดที่สูงนะครับแล้วก็ท่ารำยาวเหยียดนะคือ combo เนี่ยได้ยาวสุดในช่องคินแล้ว6นาทีนะฮะแล้วก็ ได้อีก14นาทีที่คินแบบพยายามพูดให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่ากลัววิดีโอมันจะกินเวลานานมากๆนี่เนาะซึ่งก็ทำออกมาก็จะพอดีใช้ได้นะใครที่ชอบเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับเป็นเด็คที่เล่นสนุกมากๆเด็คหนึ่งนะแต่ว่าใช้สมองเยอะมากนะครับต้องลำดับการเล่นให้ดีนะจังหวะนี้ควรใช้ใบขุดใบฟาร์มใบชาร์จเกตอะไรเงี้ยต้องลำดับให้ดีเลยนะครับเพราะว่าเป็นเด็คที่ถ้าเกิดลำผิดนิดเดียวเนี่ยโอกาสตายสูงมากๆนั่นเองนะก็ฝึกเล่นได้ครับเล่นให้สนุกเนาะเด็คนี้แล้วใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้คินด้วยนะฮะ ก็อย่างที่บอกเนาะคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่มาจากการโหวตนี่ใครที่อยากโหวตเด็คต่างๆเนี่ยก็สามารถไปโหวตได้ในระดับ Membership เนาะก็จะมีให้โหวตเดือนละ2ครั้งนะครับก็สลับไปแต่ละอาทิตย์นั่นเองเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครมาในระดับ Christmas Soul นะครับแล้วก็ Perfect Soul ของเดือนนี้ด้วยนะขอบคุณนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนให้คินเนาะขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็นะครับถ้าอยากเห็นคลิปอะไรนะครับเด็คไหนพิเศษเนี่ยก็สามารถ request ไว้ได้เนาะคินจะทำไหมก็ดูว่าคินหาของได้ไหมเนี่ยนะส่วนของใช้ในการจัดเด็คนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายวิดีโออีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย